คุณกำลังฟัง Better You Podcast Podcast ที่จะทำให้คุณเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น สวัสดีครับ พบกับผมโค้ชจ๋ายนะครับ และ Better You Podcast และเป็นประจำเช่นเคยครับ ในวันนี้มันก็มีเรื่องราวดีๆนะครับ ที่ผมเอามานำเสนอในช่วงเวลาแบบนี้ครับ ในช่วงที่วิกฤตมันกำลังแพร่กระจายออกไปทั่วเลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมเจอบ่อยมากก็คือเรื่องของความท้อแท้ ความสิ้นหวัง แล้วก็หมดกำลังใจ ถึงขนาดที่ว่าไม่อยากลุกออกไปไหนเลยทีเดียว นอนติดเตียงอยู่กับบ้าน หรือว่าเดินไปเดินมา ด้วยความอ่อนแรง แล้วก็ไม่อยากทำอะไรจริงๆ สำหรับคนที่กำลังฟังพอดแคสต์นี้อยู่ แล้วมีอาการแบบนี้ อาการแบบนี้ที่ว่าคือหมดแรง หมดหวัง หมดกำลังใจ ไม่อยากจะทำอะไร ไม่อยากสู้ต่อแล้ว อยากอยู่เฉยๆ เงียบๆ หรือแม้กระทั่งปล่อยให้ฉันตายไปตามลำพังแบบนี้ก็ได้ ไม่มีใครเสียใจกับสิ่งนี้หรอก ผมจะบอกแบบนี้ครับว่าถ้าคุณมีความรู้สึกแบบนี้อยู่ครับ ผมอยากเสนอให้คุณมีความสุขแล้วก็เฉลิมฉลองกับตัวเองครับ อ้าว เฮ้ย โค้ช แปลว่าอะไรวะ ก็คนมันเศร้า มันเสียใจ มันผิดหวัง มันเหนื่อยหน่าย มันท้อแท้ ทำไมถึงบอกให้เฉลิมฉลอง ค่อยๆ หายใจเข้าลึกๆนะครับ ครับ แล้วหายใจออกยาวๆ แล้วฟังผมดีๆนะครับ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีค่า มันเป็นยังไงกำลังสงสัยอยู่ใช่ไหมครับ คนที่มีอาการท้อแท้ สิ้นหวัง หมดกำลังใจ คุณคิดว่าคนแบบนี้เป็นคนที่ปกติแล้วมีชีวิต ปล่อยไปตามลมเรื่อยๆ ยังไงก็ได้ เกิดอะไรขึ้นก็ไม่เป็นไร ช่างมันฉันไม่แคร์ เป็นคนแบบนี้หรือเปล่าครับ ผมบอกได้เลยว่าไม่ใช่แน่นอน เพราะคนที่ตอนนี้กำลังรู้สึกว่าตัวเองท้อแท้หมดหวัง ผมบอกได้เลยครับว่าคนเหล่านี้คือนักสู้ แล้วเป็นนักสู้ตัวยงด้วย เพราะว่าคุณมีเป้าหมาย คุณมีความหวัง แล้วคุณตั้งความหวังเอาไว้สูงมาก แล้วคุณมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำสิ่งนั้นให้ได้ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ เฮ้ย มันไม่ได้ว่ะ มันผิดหวัง มันก็เลยเกิดความท้อแท้ขึ้น ถูกต้องไหมครับ นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ผมกำลังบอกว่าคุณต้องเฉลิมฉลองสิ่งนี้ครับ เพราะว่าคุณคือนักสู้ คุณมีชีวิตที่มีคุณค่ามากกว่าอีกหลายๆคนที่ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเอื่อยๆ แล้วไม่มีความหวัง แล้วก็มีความสุขไปวันๆ โดยที่ไม่มีเนื้อหาสาระอะไรกับชีวิตเลย นี่คือเรื่องแรกที่ผมอยากจะบอกครับ เฉลิมฉลองให้กับตัวเอง ให้เกียรติกับสิ่งที่คุณกำลังสู้อยู่ ให้เกียรติกับความคิดของตัวเองครับ คุณคือนักสู้ และเพราะความเป็นนักสู้ของคุณสิ่งนี้ คุณควรจะได้รับเกียรตินั้น แล้วทีนี้เรามาดูกันว่าอ้าวแล้วตอนนี้มันผิดหวังแล้วอะโค้ชจะทำยังไงดีเราจะต้องทำยังไงบ้างตั้งความหวังใหม่ก็ไม่มีแรงแล้วแล้วประเด็นสำคัญคือไอ้พวกที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ชอบบอกเหลือเกินว่าเฮ้ยสู้ดิสู้ดิลุกขึ้นมาดิทำไมยังนอนอยู่ต่อบ้าหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับหายใจเข้าลึกๆครับ ครับแล้วหายใจออกยาวๆครับแล้วผมจะบอกว่า ด้วยความที่คุณเป็นนักรบครับด้วยความที่คุณเป็นนักสู้ครับโปรดให้อภัยพวกเขาเถอะครับเพราะเขาเหล่านั้นไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่และเขาไม่รู้จริงๆว่าคุณไปเจออะไรมาบ้างเพราะฉะนั้นให้อภัยพวกเขาเถอะครับแล้วสิ่งที่เราจะทำต่อคืออะไรครับ ผมอยากจะบอกว่าในเมื่อเราสู้มาขนาดนี้เราเหนื่อยมาขนาดนี้แล้วมันเป็นเรื่องปกติครับที่เราจะอยากจะล้มตัวลงนอนแล้วก็พักบ้างหรือว่าอยากจะใช้ชีวิตไร้สาระบ้างสักช่วงหนึ่งอาจจะเป็นวันสองวันหรือสามวันหรือว่าอาจจะเป็นวันที่เราอยากจะดื่มอยากจะเมาให้มันลืมเรื่องทุกอย่างบ้างหรือเป็นวันที่เราอยากจะ ทำในสิ่งที่เราชอบบ้างเรื่องปกติเลยครับผมเพราะนั้น ลองกลับมาดูชีวิตของเราง่ายๆครับพื้นฐานของชีวิตมันก็มีอยู่แค่สี่อย่างครับมันก็มีอยู่แค่กินขี้ปี้นอนไม่เกินจากนี้ครับชีวิตมนุษย์อย่างนี้เราจะทำยังไงครับเราจะกลับไปสู้ต่อไหมหรือว่าจะทำยังไงหรือต้องทำอะไรก่อนดีครับอย่างแรกสุดเลยครับอย่างที่ผมบอกครับเฉลิมฉลองกับตัวเองก่อนครับคุณคุณนักสู้คุณต้องให้เกียรติความเป็นนักสู้ในตัวคุณเองก่อนนั่นคืออันดับหนึ่งอันดับที่สองครับลองสำรวจดูครับว่าตอนนี้สิ่งที่จะทำให้เราพักผ่อนครับแล้วก็หายเหนื่อยจากหรือว่ารักษาบาดแผลจากการที่โดนเสียดโดนแทงโดนขยี้โดนทำลายความฝันมาครับอะไรที่ทำให้เราพักผ่อนได้มากที่สุดอาจจะเป็นของอร่อยอร่อยสักอย่างหนึ่งไม่อะโค้ชแต่ตอนนี้ไม่อยากกินเลยตอนนี้ไม่รู้จะกินอะไรหมดแรงจริงๆว่ะโค้ชถ้าอย่างนั้นก็อาจจะลองนอนสักงีบหนึ่งครับนอนสักตื่นหนึ่งไหมครับลองนอนเฉยๆสบายๆปล่อยตัวเองให้ผ่อนคลาย สบายๆกับชีวิตที่เป็นอยู่ตอนนี้ ครับหรือว่าไม่อะโค้ช ไม่ได้อยากนอนเลยเพราะว่า มันเหมือนชีวิตมันไร้ค่าอันแน่นอนครับเพราะว่า มันเป็นการตอกย้ำผมการที่คุณนอนอยู่เฉยๆนะครับหรือว่าอยากทำอะไรตามใจตัวเองแล้วคุณรู้สึกขัดแย้งกับตัวเองมันยิ่งตอกย้ำชัดเจนว่าคุณคือนักสู้ครับคุณคือนักพัฒนาตัวเองซึ่งคุณมองว่าการอยู่เฉยๆการไม่มีเป้าหมายการไม่ทำอะไรเลยมันคือชีวิตที่มันไร้ค่า ครับแล้วคุณไม่อยากเป็นแบบนั้นอันนี้ผมอยากจะบอกอยากจะให้กำลังใจจริงๆครับว่านั่นมันยิ่งตอกย้ำคุณจริงๆครับว่าคุณคือนักสู้แล้วชีวิตคุณมีค่ามากกว่าการที่จะทำอะไรแบบนี้แต่ว่าตอนนี้ครับแต่ว่าตอนนี้นักรบที่เก่งที่สุดในโลกยังต้องมีเวลานอนยังต้องมีเวลาหยุดพักเครื่องจักรที่ทำงานเจ๋งที่สุดในโลกซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ที่คำนวณสิ่งต่างๆมากมายมันยังต้องมีเวลาที่ปิดเครื่องครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ อาจจะเป็นวันนั้น อาจจะเป็นวันหนึ่งครับที่เราอาจจะต้องลองปิดสวิตช์ตัวเอง พักสักครู่อาจจะ อ่านหนังสือดีๆสักเล่มครับกินอาหารดีๆสักหนึ่งมื้อคุณอาจจะต้องตามใจตัวเองบ้างลองดูว่าจริงๆแล้วเราต้องการการพักผ่อนของเราครับเราต้องการอะไรบ้างที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถฟื้นคืนขึ้นมาได้แน่นอนครับ อย่างที่ผมบอกมันต้องมีช่วงเวลาที่เราได้พักกันบ้างครับหรืออาจจะคุณอาจอยากจะระบาย สิ่งที่มันค้างค้างอยู่ในใจคุณความผิดหวังประสบการณ์ชีวิตคุณอาจจะหาเพื่อนดีๆสักคนหนึ่งนะครับโทรไปหาเขาครับบอกเล่าเรื่องราวที่คุณเผชิญมาครับอาจจะบอกเขาว่าไม่ต้องพูดอะไรกลับมาก็ได้เพราะบางทีเราอาจจะไม่ได้หวังว่าให้ใครพูดอะไรกลับมากับเราเพียงแต่ว่าเราอยากเล่าเรื่องอะไรบางอย่างของเราให้ใครสักคนหนึ่งฟัง ครับฟังอย่างที่เราเป็นเราจริงๆไม่ใช่ฟังเพราะว่าเรามีหัวโขนเรามี สิ่งที่เขาอยากได้ประโยชน์จากเราเขาจึงต้องจำใจนั่งฟังเราว่าเราอาจจะอยากได้เพื่อนสักคนหนึ่งบางทีเราอาจจะต้องการแค่นั้นจริงๆครับเดี๋ยวถ้าหาไม่ได้จริงๆครับอาจจะลองดูครับสิ่งที่ช่วยเราได้ครับกระจกใสๆสวยๆสักหนึ่งบานที่สะท้อนความเป็นเราได้จริงๆแล้วลองคุยกับคนที่อยู่ในกระจกลองพูดคุยกับคนที่อยู่ในกระจกเพราะเขาคือคนที่อยู่กับเราตั้งแต่เราเกิดแล้วแม้ว่าเราจะสิ้นลมไปแล้วเขาคือคนที่จะตามเราไปเป็นคนคนเดียวที่อยู่กับเราจริงๆครับลองอาจจะฟังเรื่องราวจากเขาเล่าเรื่องราวของเราให้เขาฟังลองชมเขาให้เขาชมเราอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับนี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแล้ววันนี้อย่างที่ผมบอกครับผมอยากจะให้กำลังใจคุณจริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่ามันคือเรื่องจริงครับสิ่งที่ผมพูดไม่ได้เป็นการยกกล่าวอ้างหรือว่าเป็นการ พูดเกินความจริงเลยคนที่ท้อแท้หมดหวังหมดกำลังใจคุณคือนักสู้ครับเพราะว่ามีแต่คนที่มีความหวังเท่านั้นมีแต่คนที่เป็นนักสู้มีแต่คนที่มีเป้าหมายเท่านั้นถึงจะรู้จักคำว่า ผิดหวัง คล้ายๆกับคนที่คนที่รู้จักความรักเท่านั้นครับถึงจะรู้จักคำว่าอกหักแบบเดียวกันเลยครับคนที่ มีเป้าหมายเท่านั้นถึงจะรู้จักคำว่าผิดหวังหรือว่าคนที่มีความหวังชัดเจนเท่านั้นถึงจะรู้กับรู้จักคำว่าผิดหวังแล้วเมื่อมันผิดหวังมันพลาดหวังซ้ำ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 มันเหมือนกับถูกมีดแทงแผลแล้วแผลเล่าออกไปรบครับผมแล้วก็ไปเผชิญกับสิ่งต่างๆในสนามรบแล้วก็ถูกแทงถูกทำร้ายถูกกระแทกแล้วก็มีบาดแผลเต็มตัว แต่เชื่อไหมครับว่าคนแบบนี้เท่านั้นครับคนแบบนี้เท่านั้นครับที่จะสามารถรักษาแผลได้เร็วแล้วก็ลุกขึ้นมาสู้ต่อเพียงแต่ว่าวันนี้อาจจะไม่ใช่วันของเราครับเราอาจจะต้องมีวันครับที่เราจะลองปิดสวิตช์ครับ จากเครื่องที่มันกำลังฮีทอยู่ครับผมเครื่องที่กำลังวิ่งรอบจัดแบบเทอร์โบแล้วก็มันเกิดอาการที่เรียกว่าฮีท น้ำในหม้อน้ำมันอาจจะระเบิดออกมาครับผมมันก็แค่จอดนิ่งๆสักพักหนึ่งพักเดียวเท่านั้นครับพอเราเติมน้ำในหม้อน้ำหรือว่าเครื่องคอมของเราครับมันมันเย็นลงนะครับเราก็สามารถที่จะเปิดเครื่องแล้วก็รันต่อไปได้แล้วเชื่อไหมครับสิ่งที่มันแตกต่างกันระหว่างรถยนต์คอมพิวเตอร์หรือว่าตัวเรา คอมพิวเตอร์เวลามัน heat และเราปิดมันลงครับปล่อยให้มันพักเราเปิดเครื่องขึ้นมาตัวคอมพิวเตอร์ครับประสิทธิภาพของการทำงานจะลดลง รถยนต์ก็จะเป็นแบบเดียวกันครับประสิทธิภาพการทำงานถ้าเกิดมันเคย heat ไปแล้วครับประสิทธิภาพการทำงานของรถยนต์ก็จะลดลงเต็มที่ที่สุดคือสามารถทำงานได้เท่าเดิมแต่คุณเชื่อไหมครับว่าคนที่ เคยเจออุปสรรคมีบาดแผลเต็มตัวเลยพอถึงเวลาที่ปิดสวิตช์พักผ่อนครับเวลาที่เขาเปิดสวิตช์ตัวเองขึ้นมาได้เขาจะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นเขาจะทนทานต่อแรงเสียดทานได้มากขึ้นเขาจะมีความทนทานจะมีความอดทนจะมีความแข็งแกร่งสูงในการทนพิษบาดแผลได้มากขึ้นและที่สำคัญครับ พอเขามีประสบการณ์แล้วครับโอกาสที่เขาจะเจอบาดแผลแบบเดิมๆบาดเจ็บรุนแรงเหมือนเดิมมันจะลดลง นั่นแปลว่า เวลาที่เราเจออาการแบบนี้หรือเวลาที่เรามีเรื่องที่ทำให้เราจะต้องท้อแท้หมดหวังหมดกำลังใจในวันที่เราสามารถลุกขึ้นมาได้เราจะแข็งแกร่งขึ้นอีกหนึ่งสเต็ปแข็งแกร่งขึ้นหรืออาจจะแข็งแกร่งมากกว่าข้ามขั้นไป สองถึงสาม สเต็ปเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยากให้กำลังใจทุกๆท่านที่กำลังฟังพอดแคสต์นี้อยู่ครับถ้าคุณกำลังท้อแท้หมดหวังหมดกำลังใจไม่เป็นไรครับผมหาสิ่งที่คุณชอบครับพักผ่อนนะครับปิดสวิตช์ตัวเองพักผ่อนบ้างครับปิดสวิตช์ตัวเองพักผ่อนบ้างครับอาจจะทำสิ่งที่คุณชอบไม่ว่าจะเป็นการนอนครับการกินนะครับมันมีอะไรครับกินขี้นะครับกินนะครับกินของที่เราชอบหรือบริโภค ข้อมูลที่เราชอบอาจจะนั่งดูซีรีส์ พอดแคสต์ฟังพอดแคสต์นั่งดูคลิปวิดีโอที่ชอบอาจจะเป็นเรื่องไร้สาระไปเลยเอาให้ตลกโปกฮาไปเลยอย่างที่เราชอบนะครับหรือว่ากินแล้วขี้ใช่ไหมครับอาจจะ อยากจะระบายอะไรบางอย่างอยากจะขี้ทางอารมณ์นะครับคือระบายออก อาจจะเป็นการวาดรูปอาจจะไปร้องเพลงแหกปากตะโกนเข้าคาราโอเกะหรือหาเพื่อนดีๆสักคนที่จะสามารถนั่งฟังเราได้หรืออาจจะเป็นแค่กระจกเงาหนึ่งบานครับสวยๆหนึ่งบานที่เราจะสามารถพูดคุยกับคนในกระจกได้อ่ากินขี้ปี้ครับ ในที่นี้นะครับมันคือการสำเร็จความใคร่ทางอารมณ์ภาษามันอาจจะดูแปลกๆนิดนึงแต่มันคือการที่เราได้ทำอะไรบางอย่างที่เราชอบอย่างเช่นการออกกำลังกายการได้ไป ช่วงนี้อาจจะยากนิดนึงครับแต่ผมบอกได้เลยว่าช่วงเวลาเช้าๆครับถ้าเป็นไปได้ครับเราอาจจะออกไปเดินเล่นออกไปออกกำลังกายไปออกไปวิ่งหรือจริงๆแล้วตอนไหนก็ได้ครับเพราะผมเคยเหมือนกันตอนที่มันผิดหวังมากๆมันมันไม่รู้จะทำอะไรมันสุมไปด้วยความคับแค้น ผมก็ออกจากบ้านครับแล้วก็วิ่ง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 แล้วเชื่อไหมครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือผมใส่กางเกงขาสั้นรองเท้าแตะแล้วเสื้อยืดแล้วแค่นั้นจบเลยแล้วไม่มีอะไรนอกเหนือจากนั้นเลยครับแล้วผมก็วิ่ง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 ออกไปไปไหนไม่มีทิศทางไม่รู้ว่าไปไหนด้วยซ้ำรู้สึกตัวอีกทีคือหมดแรงแล้วแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือแม่งไม่มีเงินกลับบ้านครับต้องถอดสังขารเดินกลับจากที่วิ่งไปสุดทางนั่นนะครับแล้วก็ค่อยๆเดินกลับบ้านมา ครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันทำให้เราได้ผ่อนคลายมากขึ้นครับแล้วก็สุดท้ายครับก็คือนอนครับลองพักผ่อนลองนอนหลับลองเอ่อพลิกไปพลิกมาบนบนเตียงบนโซฟาบนที่ไหนก็ได้ครับผมที่จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกสบายมากขึ้นแล้วเชื่อผมนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับคุณคือนักรบคุณคือนักสู้ พอคุณพักผ่อนอย่างเพียงพอแล้วร่างกายคุณฟื้นกลับมาแล้วจิตใจคุณฟื้นกลับมาแล้ว คุณจะแข็งแกร่งมากกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัวเลยทีเดียวครับยังไงเป็นกำลังใจให้ครับแล้วถ้าคุณต้องการระบายหรือว่าคุณต้องการที่จะบอกอะไรกับพวกเราครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเป็นกำลังใจให้ครับแล้วก็ขอให้ สนุกกับการพักผ่อนแล้วพร้อมที่จะฟื้นขึ้นมาแล้วก็ลุยกันต่อเราจะเป็นกำลังใจเราจะจูงมือกันแบบนี้ไปจนกว่าเราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ